เฮ้ยฉันแค่ลองโว เอาดิเอาดิลองโวดิ
อยู่ตรงนี้ ไม่ยอมบอกมาเลย ยิงไล่มันหน่อย
ซ้าย
ตัวเดียว
สองตัวนะ
ก็แตกเออกูเนี่ยแตกเกาะม่วงเลย
แตกเลย ล้มเลย เอ้ยใครลืมมาสูปะ มันชาร์จ
โอ้ ต้องกูถอยออกมาก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยซ้าย
ไอหนึ่งแล้ว ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย แจ๋วแจ๊ด
ก็แตกก็แตกอ่าก็แตก เข้าเลยเพื่อนก็แตกแล้ว สวย
โอ้
เอาตัวเอาตีนี้ก่อน
ตรงนี้
ปวด โอ้แสบตาแสบตา กูลืมตาไม่ได้
โอ้ my god มีเจ็ดมันไม่มีเลย
โหด ก่อนแตกแล้ว กูเปิดก่อนเฉยๆ เปิดก่อนได้ปูดไง
มึงรู้ป่ะกูปิงร้อยห้าเลยอะ
ทำไมขนาดนั้น เป็นแค่สี่สิบห้าสิบเอง
ใช่มันกูปิงขึ้นเลย โอ้โหฮิวฟินิกเลยเหรอ เกินไปปะ
นิดเดียว
ว้าว
ทำเขาบอกทำ ทำนะครับ
โอ้ my god ไปไหนนะ เฮ้ยมันตีกันเว้ย
Enemy down. Recharging my shields. Ah, what a lovely Recharging shields.
วางเดินซ้ายหรือเดิน ออกเลยแน่ ก็แต่
Forty-five seconds until the ring closes. We've got time.
แฮมลองมาฝั่งนี้หน่อยกูยิงได้
What the
ไม่ให้ออกมาออกมาตัวนี้กูยิง
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ว้าว เหมือนกูเล่นคนเดียวอีกแล้ว
เอ้ากู support ไกลๆไง กูยิงไม่ถึง
ตัวไหนวะ
เออเพื่อนได้เพื่อนได้แต่ล่าง
อ้าว
ก่อน
มีคนลงมา มีคนลงมา หน้าเพื่อนสองตัว
โอเค มันจะ ไม่ได้วะ เรียนกับเรียนกับโคตรเอ้ย
เก้าสิบแปด what the fuck damage
For V I Ps only.
เรียนหลังก็เพื่อน
Don't mind if I do.
ลมลมหนึ่งลมหนึ่ง
อย่าโผล่นะคุณอย่าโผล่นะ
อืม ลมหลังกล้องอ่ะ
I cracked an enemy shield. Recharging my shield.
ปั๊มเงาปั๊มเงา ก็อี ไม่สูบสิ
มันมัน
ไม่สูบเลยไป
มันชาร์จผม มันชุบมันชุบยังไม่ได้นะ
อืม นี่นะ อืม เออหัวยองหัวยองผ้าช่วยไปสั่ง <laughs> ฟองลินก็บี้มันหมุนยังกระดอกกระเดีย
ขณะนี้นาฬิกาในเวลาห้าทุ่มได้แต่คิดถึงเธออยู่ล่ำไป ตัวจริงฉันเองก็ไม่ค่อยกล้าพูดแต่ที่บอกรักเธอฉันตั้งใจ อยากขอโทษตอนนั้นที่ฉันเคยทำผิดทำไรพลาดไปก็ไม่เคยระวังแต่ถ้าเธอกลับมาฉันจะพยายามไม่ทำอีกและบทเพลงเพลงนี้อยากให้เธอมาฟังว่าเธอเป็นสิ่งของมีค่าและก็เรื่องความรักกับเธอแม่งสอนดีมาก ตอนนั้นเธอบอกว่าหอมทีมากแต่มาวันนี้ที่ไม่มีเธอทำให้สมองมีภาพภาวนาขอให้เธอนั้นได้กลับมาทีความรักที่เคยมีฉันยังคงศรัทธาแต่ถ้าเกิดว่าเธอจะไปฉันคงไม่อยากลาวีแค่อยากจะบอกให้รู้เอาไว้ว่ารอเธอกลับมามาฟังเถอะ
ขอบคุณมากฮะ จบแล้วฮะ
เรื่องดีๆที่ทำฉันยังไม่ลืมแม้ผ่านไปหลายปีตอนส่งที่จาก